ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงสตอรี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่บีก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มารดน้ำต้นไม้ที่สวนนะคะ จะเป็นต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นหลักนะคะทุกคน แล้วก็จะมารดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนถาดที่ใช้ รองก้นกระถางนะคะ ที่เราใส่น้ำรองก้นกระถางต้นไม้นะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่เลี้ยงไม้ธรรมชาติโรงเรือนใต้สแลนแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนน้ำใต้ก้นกระถางนะคะ แล้วก็รดน้ำวิธีการรดน้ำรดวันละกี่ครั้งนะคะ ทุกคนรดแค่ไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยคน
ค่ะทุกค่
เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำรองกันนะคะ ทุกคนอัดถาดนี้นะคะ แม่บีก็เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะแม่บีจะมาพูดถึงข้อดีนะคะของการที่ใช้ถาดรองน้ำไว้นะคะ ก้นกระถางไว้นะคะสำหรับการเลี้ยงในโรงเรือนแบบเปิดแบบนี้นะคะ รองนั้นดีมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ทุกคน เราก็ดีตรงที่ว่านะคะจะทำให้ไม้ของเราสดชื่นตลอดเวลาสามารถดึงความชื้นจากน้ำนะคะ มาเลี้ยงใบเลี้ยงต้นเลี้ยงรากได้ตลอดนะคะ เวลาที่เขาเจอแดดร้อนๆนะคะ เขาก็จะสามารถ ดึงน้ำมาหล่อเลี้ยงรากนะคะ ได้ตลอดเวลานะคะทำให้ไม้เรามีอุณหภูมิมีอะไรที่คงที่นะคะทำให้ไม้เราสดชื่นตลอดนะคะสำหรับ ก็เหมาะนะคะเหมาะกับกับสภาพอากาศในพื้นที่ที่มีโรงเรือนเปิดแบบนี้นะใต้สแลนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนก็จะดีนะคะแล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แม่บีชื่นชอบนะคะก็คือจะ เป็นการช่วยให้รากนะคะงอกเร็วขึ้นนะคะเพราะว่าจะมีความชื้นนะคะมีอุณหภูมิที่ สามารถดึงความชื้นมาใช้ในในการงอกรากได้เร็วได้ดีและก็ตลอดเวลานะคะทุกคนทำให้ไม้เนี่ยของเราเนี่ยมีรากที่ดีนะคะรากเยอะนะคะแล้วก็มีการเจริญเติบโตแทงหลอดแทงใบนะคะก็จะโตเร็วนะคะทุกคนนี่ข้อดีของการถาดใช้ถาดรองน้ำนะคะ อืมนะคะ มันก็จะช่วยในตรงนี้นะคะทุกคนทีนี้นะคะ หลังจากที่เราลองลองก้นกระถางแล้วนะคะเราก็จะ ต้อง ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราขังนานๆนะคะน้ำมันก็จะเน่าเน่าแล้วทำให้ออกซิเจนในน้ำนะคะลดลงไปนะคะทำให้รากของเราเนี่ยก็ อ่าส่งผลทำให้รากเรา มันก็อาจจะเน่าตามไปด้วยนะคะ เราต้องระวังตรงนี้นะคะ ถ้าใครเลี้ยงไม้ที่ ใช้ถาดรองน้ำก้นกระถางเหมือนแม่บีนะคะ ทุกคนอ่ะเรามาดูตัวอย่างในถาดที่เรากำลังจะเปลี่ยนและนะคะ ถาด ที่ รากของเขานั้นชะงักนะคะ มันก็มีข้อเสียตรงนี้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นดูแลตรง เปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ ทุกคนทีนี้นะคะน้ำน้ำในถาด ประมาณไหนนะคะเราถึงจะเทออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ทุกคนเรามาดูกระถางนี้ อ่า แม่บี แม่บีก็อ่าไม่ทั่วถึงนะ ทุกคนพูดถึงว่านะคะ ด้วยหน้างานที่ อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ นี่นะคะไม่ตัวอย่างเป็นกระถางนี้เลยนะคะ ทุกคน ไม้เขาก็สลดลงนะคะ สลดลงเรื่อยๆนะคะ ใบใหม่เขาก็จะแทงหลอด แทงหลอดอช้านะคะ ทุกคนแล้วก็ใบเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะคะ เกิดจากระบบรากแล้วก็สารอาหารในดินนะคะ ทำให้รากเขาชะงักนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนน้ำในกระถางนี้อ่ะยกออกเลยนะคะ ทุกคน ต้นนี้คือมิ้นด่างชมพูนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาจะเดินของรากได้ดีนะคะเขาก็จะ โตเอาโตเอานะคะ ทุกคน และตอนนี้เขาก็จะมีหน่อต้นลูกแล้วด้วยนะคะ ทุกคนรากฟูฟ่องเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ แม่บีก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางอัพกระถางให้น้องไปนะคะ อ่าเกือบจะหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ รากเขาก็ฟูฟ่อง เดินดีมากๆนะคะ แล้วก็แทนหลอกมาใหม่ แล้วก็จะมีเป็นหน่อลูกตามมาด้วยนะทุกคน ต้นนี้คือบุษราคัมชมพูนะคะ ในกระถางสิบนิ้วนะคะ ทุกคน นี่เลยมะสวยมาก ต้นนี้คือใบใหม่ แล้วก็มีหลอดใหม่มาตามมาด้วยอมชมพูมาตั้งแต่ ในหลอดเลย ทีนี้ต้นนี้มีปัญหานะคะ ทุกคน เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำพร้อมๆกัน น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ มีตะไคร่น้ำเยอะไป นะคะออกซิเจนในน้ำเขาก็จะ ลดน้อยลงไป แล้วก็เทออกเลยค่ะทุกคน เทออกเลยนะคะ ทีนี้แล้วก็ล้างถาด ล้างถาดค่ะทุกคนตะไคร่น้ำเกาะ ก็เทออกเลยค่ะ ก็เติมน้ำให้เขาใหม่นะคะ ทุกคน เราก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่า จะประมาณ เท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนให้หมั่นสังเกตเอานะคะ ทุกคน หมั่นสังเกต แล้วก็ อ่ะ ถ้าถ้าพอมีเวลานะคะแม่บีก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนแต่ขอทำคลิป แชร์ แชร์การดูวิธีการเลี้ยงดูก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาอาจจะอุ้มน้ำ เยอะไป สารอาหารในดินหมดนะคะทุกคน เราก็จำเป็นต้อง เปลี่ยนกระถาง ถ้าได้ลักษณะอย่างนี้ เขายังไม่ตุยนะคะ ทุกคนเรายังรักษาทัน ก็คือใช้วิธีการเปลี่ยนดินนะคะแล้วเขาก็จะได้รับสารอาหารในดินใหม่นะคะ ทุกคนแล้วก็ เปลี่ยนถาดรองน้ำให้เขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เติมไปประมาณนี้นะคะ นี่ถ้ากระถางใหญ่ ใหญ่ประมาณนี้ก็เติมไปประมาณสักครึ่งข้อมือได้ค่ะทุกคน นี่เลย แค่นี้นะคะ อาเทออกนิดนึง เยอะไป อ่ะ ประมาณนี้ ก็ปล่อยไว้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูต้นอื่น ไปดูต้นอื่นกันค่ะ อ่ะ แม่บีขอเติมน้ำในถาดใหม่ ถาดนี้ก็เป็นถาดที่แม่บีเอาเททิ้งนะคะ แม่บีก็จะไปลองก้นกระถางฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะโดนแดดเยอะกว่าฝั่งนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาจะกลางสวนกว่า ไม้ ไม้ก็จะได้รับแสงแดดเยอะกว่า บุษราคัมชมพู ต้นที่ อ่า ด่างจัดๆ แม่บีก็จะเอามาไว้โซน โซนประมาณนี้นะคะทุกคน เขาก็จะปัญหาใบใบเขาก็จะไม่ค่อยเสียเนาะโอเค เติมประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปรองก้นกระถางได้เลย ฮึบ อ่า เป็นถาด ถาดนี้ก็จะมีต้นบุษราคัมด่างเหลืองกระถางสี่ ด่างสวยงามมากๆค่ะทุกคน มีหลอดใหม่ ต้นนี้ถือว่าต้น อ่า รากดีค่ะทุกคน รากดี เอาไปอัพกระถางได้ เขาจะโตพุ่งไวมากๆค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นเนี่ย อย่างเงี้ยแม่บีก็ต้องเปลี่ยนอีกนะคะ เพราะว่าเขาจะเกิดตะไคร่น้ำแล้วทำให้ไปรบกวนออกซิเจนในน้ำ นี่แม่บีก็เอามาใส่ถาดใหม่ ต้นนี้ก็มิ้นด่างชมพูนะคะ ใบก็เขากำลังสร้างใบใหม่ที่สวยๆเลย อมชมพูนี่เป็นใบเก่าล่างๆเขาค่ะทุกคน แล้วก็จะเอาต้นอะไรมารองดี อ่า ต้นนี้เขาก็อยู่ในถาดนี้นะคะ บุษราคัมชมพู ค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เหมือนจะกลายนะคะ เป็นบุษราคัมชมพูกลายนะคะ ทุกคน แม่บีก็จะเลี้ยงไว้ดู ใบลักษณะใบเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เป็นไม้ชิ้นตาค่ะทุกคน ต้นนี้ ต้นนี้เป็นมิ้นด่างชมพูที่เผือก เผือกแล้วก็เผือก เผือก เผือกมาตลอดเลย เขาโตช้ามากค่ะทุกคน เป็นไม้ชิ้นตา และอายุเขานะทุกคน เทียบกันกับประมาณเนี้ย ประมาณต้นเนี้ยได้เลยมั้งทุกคน สามเดือนสี่เดือนได้แล้วทุกคนไม่ไปหน้ามาหลังเลย ถ้า ถ้าไม้เผือกเขาจะโตช้ามากๆค่ะทุกคน เลี้ยงไม่ค่อยโตค่ะ นี่ ถ้าใครมือใหม่นะคะ แม่บีก็แนะนำเป็นติดเขียวเยอะๆไว้หน่อยเนาะทุกคน นี่ แม่บีก็จะเอาแอบๆไว้ใต้ใบ นี่ มิ้นด่างชมพู โตช้ามาก โอเคค่ะ ถาดนี้แม่บีก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ถาดนี้เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะทุกคน นี่เลย นี่ ตะไคร่น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เทออกเลยค่ะ ไปล้าง ไปล้างกันนะคะ ทีนี้เวลาเราเอาใช้ถาดรองน้ำ เรารดน้ำไหม ก็รดน้ำเหมือนเดิมนะคะทุกคน รดน้ำยามเช้าวันละหนึ่งรอบนะคะทุกคน วันละหนึ่งครั้งนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไป โอเค ระดับแค่นี้พอค่ะ แล้วเราก็เอาไปรองก้นกระถางต้นไม้กันค่ะ พึบพึบ รองต้นนี้อยู่ในนี้ แล้วก็ต้น ต้นไหนดี ต้นนี้มาอยู่กับ กับต้นนี้ละกัน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องรากนะคะทุกคน ดินหมดสภาพแล้วค่ะทุกคน ดินหมดสารอาหารในดินแล้วค่ะ ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เหมือนสภาพต้นอย่างเงี้ย คือดินหมดสภาพ สารอาหารไม่ค่อยได้สารอาหารแล้วเนาะ เขาก็จะชะงักการโตนะคะ นี่ค่ะ จะมีหน่อแล้วนะคะทุกคน ต้นนี้นี่ เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูค่ะ ต้นนี้ บุษราคัมเหลืองพีชค่ะ ต้นนี้คือสมบูรณ์แบบมากนะคะ กำลังด่าง ด่างสวยมาเรื่อยๆ ใบใหญ่ๆมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ใบไม้ชิ้นตา ส่วนต้นนี้เป็นบุษราคัมมิ้นด่างชมพูที่ออกชมพูสวยมากค่ะ ลายทหารค่ะ เชื้อดีค่ะต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นบุษราคัมชมพูค่ะ กระถางสี่นิ้วกำลังตั้งฟอร์มนะคะ กำลัง โตได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้คือ สวยงามมากค่ะ สำหรับใครที่งบไม่เยอะค่ะ จัดต้นนี้ได้ค่ะ บุษราคัมชมพู นะคะ ทีนี้แม่บีก็เปลี่ยนถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมารดน้ำ นะคะทุกคน รดน้ำกัน อ่า รดน้ำกันเนาะ ต้นนี้คือบุษราคัมชมพูทั้งคู่เลย นี่นะคะ รดน้ำไปเลย รดประมาณนี้ละค่ะ นี่เลยทุกคน รดให้ชุ่มๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยในหนึ่งวันนะคะ ในการรดน้ำในสวน สำหรับใครที่ใช้ถาดรองน้ำเนาะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ รดน้ำไปให้หน้าดินชุ่มเลยค่ะ วันละหนึ่งรอบพอนะคะ อ่า ตัวนี้ก็รดเหมือนกันค่ะ ไม่เยอะเพราะว่า ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะทุกคน มารดน้ำต้นนี้กัน ต้นนี้ก็เป็นไม้ยอดค่ะ ทำจำนวนไปหลายครั้งแล้ว เชื้อดีมากค่ะ ต้นนั้นก็เป็นบุษราคัมเหลืองพีช นู่น นะคะ สลับเขียวสลับด่างค่ะ โตไวมากค่ะ จะประมาณนั้น ส่วนต้นนั้นก็เป็นมิ้นด่างชมพู มิ้นด่างชมพูไซส์แม่ค่ะ มีหน่อใหญ่ๆ จะเท่าแม่แล้วมั้งคะต้นนั้น แล้วก็ลดไปประมาณนี้เลย นี่นะคะทุกคน ลดใบไปด้วยค่ะ ไม่เป็นไร ลดใบไปเลย พอหน้าดินชุ่มนะคะ พอดินชุ่มนี่แหละ วันละหนึ่งรอบ ตัวนี้ก็เป็นมิ้นด่างชมพู แม่บีอัพกระถางใหญ่ๆไปเลย กะว่าจะทำเป็นตั้งเป็นแม่พันธุ์ค่ะทุกคน นี่ แม่บี นี่นะคะทุกคน ต้นนี้คือมิ้นด่างชมพู สีแจ่มมากค่ะทุกคน แม่บีกำลังปั้นต้นนี้นะคะ แม่บีจะใช้หั่นทำจำนวน แม่บีก็จะ นี่นะคะ แม่บีก็จะเด็ดใบ เด็ดใบออกนะคะทุกคน ทำให้เห็นเง่าชัดๆนะคะ จริงๆเง่าเขายาวขึ้นมาเยอะเลยนะคะทุกคนเนี่ย ประมาณคืบได้แล้วค่ะทุกคน ก็แม่บีก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ให้เขา เปิดใบเปิดใบไปเรื่อยๆค่ะทุกคน มีหน่อแม่บีก็จะไปทำจำนวนนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ รดน้ำก็ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ต่อก่อนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาอย่างนี้พาไปพาไปดูต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูด้วยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่ยังอยากได้เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะ ก็ยังมีเหลือแบ่งปันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะคะ สวยงาม นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ในแปลงนะคะ สวยนะคะ อุ้ยเชื้อดีค่ะทุกคน แต่ละต้น บุษรามเหลืองพีชค่ะ อ่า มาดู เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูนะคะ กระถาง กระถางต้นแม่หน่อใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ หน่ออวบๆนะคะ หน่อ หน่อสวยนะคะ สีกัดสีสวยๆเข้มๆนะคะ กระถางนี้นะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ราคา สามพัน สองพัน กว่า สามพัน นะคะทุกคน ใบจริงมันใหญ่นะคะ ใหญ่ ฟอร์มใหญ่เลยนะคะทุกคน นี่ สามพัน บาทนะคะทุกคน ต้นเนี้ยสวยมาก มาดูอีกต้นหนึ่งที่อยากนำเสนอมากๆ ต้นนี้คือบุษราคัมชมพูที่ หลุดเขียวไป ไกลโพ้นมากๆทุกคน วี่แววเหมือนจะไม่กลับ ทีนี้มาดูต้นลูกเขานะคะทุกคน ดูสวยมากทุกคน ดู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  <laughs> ถ้า ถ้าเราไม่ได้ยกยอดไม่มีเวลายกยอดเหมือนต้นนี้นะคะ เราก็จะมาโฟกัสที่ลูกเขาแล้วค่ะทุกคน ลูกเขาที่ออกมานะคะ ด่างสวยอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตกใจเด้อ อย่าไปทิ้งไปขว้างเขานะคะ บุษราคัมชมพูเขาก็เป็นไม้ แบบนี้แหละค่ะทุกคน หลุดเขียวก็ง่าย เผือกก็ง่ายนะคะทุกคน แต่ถ้าเขาเขียวแล้วเขาเขาจะมีโอกาสได้เติบโตนะคะ ถ้าเผือกเนี่ยโอกาสตุยก็เยอะนะคะทุกคน แต่ถ้าเขามี อ่า เขียวเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็มีลูกสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน เลี้ยงเขาไปเถอะนะคะ อย่างน้อยเขาก็ ทำให้เราบ้านเราเย็นนะคะทุกคน นี่ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูอีกกอหนึ่งนะคะ โอ้ยสวยมาก กอนี้ก็สวยมากๆเลยสองสามพันสามพันบาทเนาะ ต้นแม่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะสามพันได้หน่อจุกๆเลย นะคะทุกคนถ้าใครอยากจะยกกระถางก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ในเบอร์โทรหรือในไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ สามพันบาทสวยมาก โอเค วนมาทางนี้ไปดูอีกต้นหนึ่ง เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูสวยมากค่ะทุกคนกอนี้ น่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่อได้แล้วมั้งทุกคน เนี่ยกระถางสิบนิ้วค่ะหน่อจุกๆต้นนี้ก็สามพัน สามพันห้าร้อยนะคะ สวยมาก ฝั่งทางนู้นก็เป็นบุษราคัมเหลืองพิษบุษราคัมชมพูต้นนี้นะคะอายุไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนแต่ว่าเขาเผือก เขาเลยโตช้าไม่ไปหน้ามาหลังนะคะทุกคน เนี่ย <laughs> อ่ะใครสนใจอยากจะยกต้นนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ แม่เขาอาจจะ มีหลุดเฉียวไปบ้างแต่ลูกเขาสวยมาก แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวต้นนี้ มีคนสนใจอยู่เดี๋ยวแม่บีเอาไป ยกไปให้ ถ่ายรูปให้ พี่ๆได้ชมแล้วก็เผื่อ โอเคค่ะทุกคน เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูโตมาก็จะแบบนี้เนาะทุกคนสวยงามเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ลากันไปด้วยเสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูก็สวยๆนะคะทุกคน ใครสนใจต้นอะไรสายพันธุ์อะไรนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ